สวัสดีครับพบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับตอนนี้นะครับคนวันจันทร์เนี่ยผมอยากจะให้คุณคิดใหม่ทำใหม่นะเปลี่ยนตัวเองนะครับคิดดีทำดีและชีวิตจะดีนะครับอดทนอีกนิดนึงนะครับทนก่อนนะครับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าคุณมีความรู้เยอะๆมากมายเรียกความรู้ทุ่มหัวเอาตัวไม่รอดไม่รู้จักนำมาใช้ไม่ได้นำมาใช้เลยถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณต้องเอาความรู้ที่คุณมีนำมาใช้ณเวลานี้นะครับคนวันจันทร์เนี่ยตอนนี้ให้ปรับปรุงตัวในสิ่งที่ รู้สึกว่ามันทำตัวแย่ๆครับจะดีขึ้นนะเพราะอะไรเพราะคนวันจันทร์คุณมีความรู้เยอะคุณก็ไม่ได้นำมาใช้อะไรเลยครับเอามาใช้ซะนะครับคนวันจันทร์ครับตามที่เกิดวันอังคารเป็นไงเรามาดูกันครับตอนนี้คนวันอังคารเนี่ยอยากจะได้อะไรนะคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้น ตอนนี้ช่วงนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์พูดว่าอยากได้อะไรอยากจะเป็นอะไรอยากจะมีอะไรได้ช่วงนี้พูดแล้วได้ครับอยากได้เพราะอะไรช่วงนี้มีแต่คนเขาเชื่อคุณโอ้โหสาริกาลิ้นทองมากนะครับใครๆก็เชื่อเพราะคุณพูดจาในสิ่งดีๆพูดแต่เรื่องดีๆถ้าค้าขายก็ปากหวานอ่ะมีแต่คนก็เชื่อคุณนุ้ยเรียกว่าโกหกไปก็เชื่อฉะนั้นคนวันอังคารในช่วงนี้เขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาเป็นมิตรวาจาพูดแล้วได้เงินนะครับโอ้โหเรียกว่าจาทองคำเพราะอะไรเพราะเวลาคนที่เขาฟังคุณน่ะเขาเชื่อถือคุณเขาคล้อยตามคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารวันนี้เนี่ยให้คุณเกี่ยวกับการเจรจาทุกชนิดนะครับคนวันอังคารครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับโอ้เหนื่อยถ้าจะทำอะไรอ่ะไม่มีใครคอยช่วยนะต้องลงมือลงทุนเองทั้งหมดนะครับคุณพุธช่วงนี้ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้รู้สึกแบบเขาไม่ได้ลำบากลำบนอ่ะคุณแค่บอกว่าเหนื่อยจังเลยไม่มีใครช่วยเหลือเลยไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเลยไม่มีใครมาคอย support คุณเลยครับใช่ครับไม่มีครับแต่คุณก็ไม่ได้ลำบากนี่ครับคุณก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณวางแผนงานดีๆวางแผนการใช้เงินดีๆวางแผนการทำธุรกิจดีๆนะครับอย่าประมาทอย่าประมาทนะครับดูดีๆไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาทางด้านการเงินนะครับคุณวันพุธเนี่ยช่วงนี้พึ่งใครไม่ได้นะครับต้องพึ่งตนเองครับคุณพุธครับตามที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงเราดูกันครับคำพูดคำจาคุณเนี่ยอย่าไปดูถูกใครเขาว่าช่วงนี้คุณเข้าใจว่าคุณเก่งเฮ้ยมันจะดีแล้วงานคุณทำมาได้แค่นี้แหละผมทำได้ดีกว่าอันเธอทำได้อย่างนี้ฉันก็ทำได้ทำไมอ่ะอย่าไปดูหมิ่นเขาอย่าไปดูถูกเขาช่วงนี้คุณก็อยู่เฉยๆก็ทำได้มันไม่ได้มีคุณคนเดียวครับที่คุณเก่งก็มีคนอื่นที่คุณเก่งก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณไปลบหลู่อาจารย์เขาหรือว่าเรียกว่าวิจารณ์ผลงานเขาอะระวังจะซวยเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยเฉยๆชื่นชมเขาดีกว่าถ้าไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจมันจะลามไปถึงเขามาด่าคุณด้วยและด่าคนที่สอนคุณด้วยนะเอาเถอะครับแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวคนวันจะเอาเถอะครับยังไงคนวันพุธกลางคืนช่วงนี้อย่าไปดูถูกดูหมิ่นดูแคลนใครเขาระวังจะเข้าตัวเองนะครับงบปากสงบคำนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยถ้าคุณเงียบได้ยิ้มอย่างเดียวเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องดีนะโอ้ แต่พี่คนนี้ใจดีใจกว้างใจวิจารณ์ยับนั่นแหละให้เขามองคุณเป็นคนใจกว้างเนี่ยครับเพราะว่าคุณเป็นคนใจกว้างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมีทรัพย์เข้ามามีบรรณาการเข้ามามีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมเองครับคุณบึ้งถึงครับดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นยังไงเรามาดูครับคุณช่วงนี้คุณชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคนนู้นเขาทำไมเขาทำได้คนนี้ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นทำไมคนนู้นก็เป็นอย่างนี้ทำไมฉันไม่มีบ้างถ้าเรามีบ้างก็ดีสินะเพราะคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากๆครับคุณลำบากใจเครียดเครียดครับเครียดคุณไม่ต้องกังวลคุณต้องการเขาเรียกว่าต้องการชีวิตที่ดีขึ้นคนอื่นเขาก็ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกันไม่ใช่แค่คุณนะพอคุณเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นมันกลายเป็นว่ากดดันตัวเองตีกรอบอึดอัดตัวเองทำอะไรไปก็อึดอัดเครียดไปหมดเครียดเพราะจากความคิดของคุณเองครับตรงนี้คนพฤหัสเนี่ยเครียดเพราะว่าคุณคิดเองคิดว่าอยากมีอยากได้อยากเป็นอยากเหมือนคนอื่นเขาคุณก็อยากมีอยากได้เหมือนอยากเป็นเหมือนกันแหละครับแต่คุณไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบคนอื่นคุณเทียบในสิ่งที่คุณเป็นดีกว่างั้นน่ะจะเครียดเปล่าๆนะครับคุณนะครับจะบอกว่าให้คิดหาหนทางดีๆปรึกษาผู้ใหญ่ดูนะครับแล้วปรึกษาคนที่เขาเอ็นดูคุณครับแล้วคุณก็จะสบายใจมากขึ้นนะครับเพลาบ้างนะครับความคิด ไม่ได้ครับดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นไงเรามาดูกันครับช่วงนี้ทุกขเวทนาจริงๆทุกเยอะเยอะใจไม่พอเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ตัว ไม่ต้องมาเรื่องคนอื่นมาใส่ตัวครับดูแต่ตัวเองพอช่วงนี้คุณเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นตัวเองก็ทุกข์พออยู่แล้วดันเป็นห่วงคนอื่นเขาอีกนะครับคุณจะทำบุญบ้างนะครับทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรคุณบ้างเสริมบารมีตัวเองบ้างนะครับคนวันศุกร์ช่วงนี้คุณเนี่ยกลายเป็นว่าคุณก็ทุกข์อยู่แล้วคุณเอาเป็นห่วงคนอื่นอีกคุณก็เป็นทุกข์เพิ่มเอาทุกข์ของคนอื่นมาใส่ตัวเองด้วยความที่คุณเนี่ยเขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรามากจนเกินไป เลยทำให้คุณเป็นทุกข์แต่ตอนนี้ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปทำบุญเสริมบารมีตัวเองอย่างน้อยลดทุนสบายใจ นะครับเพราะตอนนี้ความดีอะไรที่คุณสั่งสมมามันกำลังจะทำให้ตัวคุณเองดีขึ้นแล้วนะครับก็เสริมบารมีตัวเองหน่อยแล้วกันนะเพื่อชีวิตจะได้พลิกผันดีขึ้นเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับคุณประสุขครับดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นไงเราไปดูครับเขาเรียกว่าอีโก้จัดทำอะไรไม่ฟังใครใครเตือนไม่ฟังตรงนี้ฉันทำมาถูกทางแล้วฉันแน่โอ้ฉันโอเคคนเตือนเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคุณนี่อย่าเพิ่งใจเย็นคุณใจร้อนนะช่วงนี้คนวันเสาร์เนี่ยใจร้อนอยากสำเร็จไวๆนะเขาเรียกว่าอยากมีอยากได้ไวๆโหทำอะไรมุทะลุหน้าดูนะครับแต่ตอนนี้จะเตือนคุณอย่างหนึ่งนะอย่าไปตามกระแสสังคมมากจนเกินไปจนลืมดูตัวเองแล้วดูคนรอบข้างคุณกำลังจะป่วยให้ระวังด้วยระวังการป่วยของคุณนะตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากจะให้คุณน่ะบุญเหมือนกันนะครับคนวันเสาร์เนี่ยทำบุญซะนะครับเสริมบารมีอย่างน้อยทางก็ได้โล่งทำบุญเสริมบารมีตัวเองนะครับแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะยิ่งพุ่งพรวดไปมากกว่านี้นะทำอะไรอ่ะอย่ามุทะลุมากครับมันเหนื่อยนะครับ คนวันเสาร์ชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับคุณแบบจะเตือนคุณอย่ามองปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นนะครับอย่าปล่อยไปการที่คุณปล่อยปัญหาจุดเล็กๆอันนี้ไปอ่ะจะทำให้คุณซวยในอนาคตได้นะครับคุณวันอาทิตย์ช่วงนี้คุณมองว่าเฮ้ยมันปัญหาเล็กน้อยชิวที่เนี้ยช่างแม่ง นะผมเข้าใจครับว่าคุณช่างแม่งเหอะแต่ว่าดูดีๆนะมันจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตนะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาตอนเนี้ยคุณคิดว่าคุณเก่งแล้วคุณทำงานดีมีแต่คนชื่นชมแต่มีคนตักเตือนคุณคุณไม่พอใจนะครับคนที่ตักเตือนคุณอ่ะเป็นหัวหน้าคุณเป็นผู้ใหญ่ของคุณนะเพราะเขารักคุณเขาเป็นห่วงคุณว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะน้องมีสติบ้าง ตรวจสอบดีๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยปัญหาเนี่ยมันกำลังจะถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณนะครับจากจุดเล็กๆที่คุณเมินเพราะฉะนั้นคุณตรวจสอบดีๆป้องกันปัญหาก่อนนะครับก่อนที่มันจะเกิดนะครับคนวันอาทิตย์ช่วงนี้เข้าใจว่ามันแค่เรื่องเล็กน้อยแต่มันทำให้กลายเป็นปัญหาในอนาคตได้แบบยิ่งใหญ่แก้ไขดีๆครับคนวันอาทิตย์ครับ